โจ สมิธป้องกันแชมป์โลกเช้าวันอาทิตย์นี้ โจ สมิธแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับสตีฟ เจฟฟ์ราดในวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ ไฟต์นี้จะเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกของโจ สมิธหลังจากที่เขาคว้าแชมป์โลกได้จากการเอาชนะแม็กซิม บาลาซอฟเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วในการชิงแชมป์โลกที่ว่างอยู่ สำหรับสตีฟ เจฟฟ์ราดปัจจุบันเขารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเฮฟวีเวทอันดับที่ สิบห้า มีสถิติการชก ยี่สิบ ไฟต์ชนะ สิบแปด ไฟต์แพ้ สอง ไฟต์โดย สอง ไฟต์ที่แพ้เป็นการชก สอง ไฟต์แรกของเขา ดังนั้นเขาจึงมีสถิติการชกชนะมาแล้ว สิบแปด ไฟต์ติดต่อกัน เดิมทีไฟต์นี้โจ สมิธจะต้องป้องกันแชมป์โลกกับคอรัมจอห์นสันซึ่งเป็นผู้ท้าชิงอันดับที่ ห้า แต่ทางคอรัมจอห์นสันนั้นเกิดติดโควิดทำให้ไม่สามารถชกได้ ทางสตีฟ เจฟฟ์ราดจึงได้โอกาสมาชิงแชมป์โลกแทนนั่นเอง